โอเคท่านผู้ชม สวัสดีนะครับผม มาท่านผู้ชม มาจองรีเจน เอ บี อยู่กับแอดวันคนเดิมนะท่านผู้ชมมา ขอเริ่มที่ bet สี่กันก่อนแล้วกันท่านผู้ชมเปิดเทอร์โบสไตล์แอดวันนะท่านผู้ชม เกมลูกรักว่ายังไงเอ่ยวันนี้จะมาลั่นโชว์หรือเปล่าหรือว่าจะมาเกลือโชว์นะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดกันด้วยเด้อฝากกดติดตามมันด้วยนะครับผม อยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวแอดทำให้ทุกระบบจบที่แอดวันเองนะครับ จัดไปอย่าให้เสียโชว์หนึ่งทีท่านผู้ชมโชว์ไปหนึ่ง step โอเค ถ้ามันมีการไหลแต่เดี๋ยวคงได้ซื้อฟรีแบบจัดหนักจัดเต็มเอาง่ายๆเลยนะผู้ชม โอเคนะ โอเค มาขอลายแบบบึมบัมซัมเบ้หน่อยละกันนะผู้ชมมา มานะผู้ชม ไม่สุ่มดอกแรกว่าจะเล่นแบบดอกเดียวให้พอรู้เรื่องอ่ะ แต่ถ้ามันสู้ไม่ไหว มันก็ต้อง ซื้อแบบสุ่มท่านผู้ชม โอ้โห ขีดสองน่าจะมาลายสวยนะ แต่มันก็ไม่ให้ไง อยากได้ห้าขีดเต็มมือ พนมเต็มคาราเบล big win แค่ห้าแปด bet ห้านะเว้ย โอ้โห มาจอง เกรงใจ bet แอดหน่อยจ้ะ อือหือ เต็ม max เลยอะ เรียบร้อยแล้วผู้ชม เจ็บเจ็บกันไปนะ โอเคนะ โอเค มา ไม่พอใจ ขอสับไปที่ bet สี่แล้วกันนะผู้ชม มา สุ่มดูดิ ลายดอกจะสู้สวยหรือเปล่า เปิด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  โอเคอยู่นะ โอเคอยู่เลย ได้คูณสี่ถือว่ากินเรียบ แต่จะจ่ายหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะผู้ชม มาจองสไตล์นี้มันจะสไตล์แบบว่าเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่ารักเจ้าของเล่นนะท่านผู้ชม มี มีการไหลแต่ไม่มีการสู้ มีการรบแต่ไม่มีการบอก มามา สู้หน่อยสู้หน่อยสู้ตายแบบควาย เป็นลูกผู้ชายเท่านั้น โอเค ขาดทุนท่านผู้ชมควรเปลี่ยนเกมละ อยู่ต่อก็คงไม่ไหวอ่ะท่านผู้ชม ช็อตนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่เสีย แอดพีสู้ด้วยความ limit จริงๆนะครับผม โอเคนะ โอเค จัดไปทุกระบบเจอแอดวัน